อ่าสวัสดีครับก็กลับมาพบกับ ArcTJX Gaming อีกครั้งครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการตั้งค่าสำหรับคนเล่นจอยนะครับผม ซึ่งจอยที่ผมใช้นะตอนนี้นะครับก็จะเป็นจอยเอ่อ Razer Wolverine นะครับผม แต่ว่าผมมองว่า Setting เนี้ยสามารถเอาไป apply ใช้ได้กับทั้งจอย Xbox ทั้งจอยเอ่อ PlayStation หรือจอยอื่นๆ Third Party อื่นๆ เช่น GameSir อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพื้นฐานเดียวกันนะครับ เอาละครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาที่ในส่วนของ Option กันเลยดีกว่านะครับผม ก็เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็เข้าไปตรง Controller แบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะ go through ไปทีละจุดนะครับผม อ่า Button Layout นะครับผม ผมเปลี่ยนเป็น Tactical นะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะเวลาที่ เวลาที่จะก้มอ่ะ ผมสามารถที่จะกดเขาเรียกอะไรนิ้วโป้งขวาไปได้เลยนะครับผม อย่างเช่นแบบนี้นะครับผม เนี่ย ผมก็คือกดไปได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องมาแบบกด O นะครับ คือค่า default อ่ะมันจะต้องเป็นปุ่ม O หรือปุ่ม B นะครับผม แต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถที่จะวิ่งแล้วก็อย่างนี้ไปได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุที่ผมเลือกอการตั้งค่าแบบ tactical นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ horizontal stick sensitivity แล้วก็ vertical นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น สองจุดห้า นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะว่า อันเนี้ยผมอะใช้เอ่อเขาเรียกอะไรวะ Control Freak นะครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นของปลอมก็เถอะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวยาว ฉะนั้นยิ่ง Control Freak หรือตัวเขาเรียก Analog Extender เนี่ยมันยาว เราก็สามารถที่จะตั้ง sensitivity ได้สูงตามไปเท่านั้น แต่สำหรับคนที่เล่นจอยเดิมๆนะครับ ผมจะแนะนำเริ่มที่ หนึ่งจุดหก ก่อน แล้วค่อยขยับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ต่อมาในส่วนของ vibration นะครับ หรือว่าการสั่นของจอยนะ ปิดแม่งเลยนะครับผมไม่ต้องสนใจ เพราะว่ายิ่งเราเล่น multiplayer เนี่ย เราจะต้องแบบ sweat นิดนึงใช่ป่ะ จะต้องแบบตั้งใจนิดนึงฉะนั้นการผมมองว่าการสั่นเนี่ยมันทำให้แบบบางทีมันเสียสมาธิแล้วก็หลุดเป้านะครับผมฉะนั้นผมก็เลยแนะนำให้ปิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ยิ่งสั่นบ่อยสั่นเยอะแบตเตอรี่มันยิ่งหมดไวนะครับสำหรับคนที่เล่นจอยปกติแบบแบบ wireless นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมในส่วนของ controller แล้วคราวนี้เราย้ายมาตรงใน part ของการเล็งหรือ aiming นะครับผม อ่าเรามาตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม มาที่ aiming advanced setting นะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น instant นะครับผม เขาบอกว่า instant sensitivity multiplier is applied immediately when aim down sight คือคือโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรากดเล็งตัวเขาเรียกอะไรวะ sensitive sensitivity multiplier อะไรก็คือเหมือนกับอ่ามันจะทำให้มันช้าลงอะไรเงี้ย มันจะมันจะสามารถที่จะแบบตอบสนองได้ทันทีนะครับ ปกติมันจะเป็น gradual นะ ผมก็แนะนำให้ตั้งเป็น instant เลยจบๆนะครับผม แล้วก็ custom sensitivity per zoom นะครับ ตั้งตามนี้เลยครับผม ผมตั้งตามนี้เลยนะ อืม แล้วก็เอ่อ Aim Assist เปิดนะครับผม Motion Sensor อะไรตามนี้เลยครับผม แล้วก็มาในส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอ่า movement นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็นอ่า sprint assist นะครับผม เป็นแบบนี้เลย ซึ่งตรงเนี้ยมันดีตรงที่ว่าด้วยความที่เกมเนี้ยแม่งสไลด์เยอะชิบเป่งเลยแบบพื้นลื่นเนาะพื้นลื่นพื้นลื่น ฉะนั้นเราต้อง เราต้องปรับตามตัวครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะหนึ่งเลยคือไอ้ปุ่มอนาล็อกซ้ายอะอย่างเช่นปุ่ม แอล สาม หรือว่าปุ่ม R อาร์ เอส อะมันจะเสื่อมเร็วกว่าปกติ ถ้าสมมติว่าคุณไปกดวิ่งเนี่ย อันเนี้ยคือผมสามารถผมแค่ดันอนาล็อกเว้ยแม่งก็แม่งก็แบบวิ่งเลยนะครับผม แล้วก็เวลาจะสไลด์ก็ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลากดให้มัน delay ก็คือสามารถที่จะดันจอยแล้วก็กดสไลด์ได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาหลบกระสุนอะไรเงี้ย คือแบบผมว่ามันโคตรมีประโยชน์เลยแล้วมันก็ช่วยชีวิตเราได้เยอะมากเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ Sprint Assist ตามนี้นะครับผม แล้วก็อะไรพวกนี้ก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมัน ตรง Slide อ่า Dive Behavior นะครับ ผมตั้งตามนี้ครับ Tap to Slide นะครับ แล้วก็ Sprint Restore on นะครับ นอกนั้นก็คุณผู้ชมก็ตามนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมากนะครับ ต่อมาในส่วนของ Combat ก็ไม่มีอะไรนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ามันจะมีตรงหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับผมก็คือตรงเอ่อ controller นะครับผม แล้วก็ลงมาที่ dead zone input นะครับผม อันนี้ผมตั้งตามนี้เลยครับผม left stick max นะครับ นั่นหมายความว่าผมต้องการที่จะทำให้มันแบบแตะนิดเดียวก็วิ่งแล้วอะนะ ผมก็เลยลดตรง left stick max นะครับ ให้เป็น แปดสิบ นะครับผมจะเห็นตรงไอ้นี้ด้านขวาก็จะเห็นว่าเหมือนจอยเราเนี่ยมันกลมๆมันเล็กลงนั่นเองนะครับผม ส่วน right stick max เก้าสิบเก้า มาตรฐานนะครับผม ในส่วนของเอ่อ right stick min อะไรก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว left stick right stick เอ่อขอขออภัยครับ left trigger right trigger ก็ประมาณนี้นะครับผม มาในส่วนของ aim response curve type นะครับผม ตอนแรกเนี่ย ตอนผมเล่น Black Ops หก เนี่ย ผมเล่น linear นะครับผม แต่ว่าด้วยความที่ Aim Assist มันถูก เอ่อเขาเรียกอะไรถูก nerf ลงแล้วนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนกลับมาเป็น standard นะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะมีโอกาสแบบเขาเรียกอะไรเล็งเลยเป้าเยอะมากนะครับ ฉะนั้นผมก็จะแนะนำให้ให้ใช้เป็น standard ดีกว่า โอเค คราวนี้นะครับมาในส่วนของเอ่อกราฟิกนะครับ กราฟิกอันนี้เอ่อผมผมมองว่าตัวการ์ดจอเนี่ยก็คือมันก็แล้วแต่คนเนาะของผมผมใช้ สามศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยผมก็จะต่ำจะปรับต่ำจะปรับต่ำเลยนะครับผม ฉะนั้นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ทำยังไงก็ได้ให้ frame rate มันคงที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไป อย่างน้อยเนาะอืมก็อาจจะลดนู่นลดนี่ลดความไอ้นี่นะครับผม อันนี้จอผมร้อย สองร้อยสี่สิบผมก็ตั้งไปประมาณนี้ แต่จริงๆไปไปไปไม่ถึงหรอกประมาณ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบ นะครับผม แล้วก็ อ่า ที่สำคัญเลยเนี่ยผมผมต้องมี ดี แอล เอส เอส นะครับผม นี่ปรับตามนี้เลย แล้วก็ไอตัว เอฟ เอส อาร์ Frame Gen เนี่ย จริงๆ ถ้าเปิดมันมันสามารถดึงเฟรมได้อีก แต่ผมไม่เปิดนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมี input lag นะครับ เวลาเล่นแล้วแบบจอยมันแบบ delay แปลกๆ ไม่ถนัด ผมก็เลยยอมใช้ที่frame rate น้อยลงหน่อย แต่ว่าตัวจอยมันเขาเรียกอะไรมันมันเสถียรนะครับผม มัน real time อย่างนี้ Field of View นะครับผม ผมแนะนำประมาณ ร้อยสี่ถึงร้อยห้า นะครับผม อันนี้ผมก็ ใช้อ้างอิงจากยูทูบเบอร์หลายๆคนครับที่มองว่ามันอาจจะแบบ ช่วยในเรื่องของพวกการเล็งหรือแบบองศาการเล็งการ Aim Assist อะไรพวกเนี้ยนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ เอ ดี เอส Field of View นะครับ ปรับเป็น Effect นะครับ อันนี้สำคัญเลย World Motion Blur นะครับผมปิดให้มาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ Weapon Motion Blur ก็เช่นกันปิดให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว First Person Camera Movement กับ Third Person เนี่ย ปรับให้เป็นน้อยที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องเรื่องของแบบช่วยเรื่องของ motion sickness เลยนะครับ มันจะทำให้จอมันสั่นน้อยลง Flashbang นะครับผมอันนี้แล้วแต่นะครับ ถ้าสมมติว่าเปิดมันก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน นะครับผม โอเค ต่อมาในส่วนของ Audio นะครับผม ผมก็สุดหยุดอยู่ที่ตรง Treyarch Mix นะครับผมก็คือใช้ ใช้ของแบบเดิมๆของเขาเลยนะครับผม เอาจริงเกมนี้เออเกมนี้เสียงเท้าอะไรเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมมองว่านะ อืม ในส่วนของ Interface นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาที่ตรง Telemetry Telemetry นะครับผม ผมเปิด สาม อันนี้นะครับผม ก็คือตัว เอฟ พี เอส นะครับผม แล้วก็ Server Latency นะครับ หรือ Ping นะครับ แล้วก็ Packet Loss นะครับ แล้วก็นาฬิกาเอาไว้ดูเวลานะครับผม แล้วก็มาในส่วนของ Account Network ก็ไม่มีอะไรนะครับผม อันนี้ก็เดิมๆเลย นะครับผม โอเค ผมว่าหลักๆ น่าจะประมาณนี้นะครับผม เรื่องของการตั้งค่าจอยจริงๆ เกมเนี้ย การตั้งค่าจอยไม่มีอะไรมากเลยนะครับผม ถ้าเทียบกับ Battlefield เนอะ คืออันนี้คือแบบมันแบบค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกอะไรว่า straightforward มากนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ มันมีตรงไหนอีกนะที่ผมยังไม่ได้พูดถึง อืม อันนี้ก็เดิมๆเนอะ อืม Aim setting โอเค พูดหมดแล้ว พูดหมดแล้ว โอเค movement ต่างๆ ก็ตามนี้นะครับ โอเคครับผมก็หลักๆ น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าหากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืม กด sub นะครับผมเป็นกำลังใจให้ ArcTJX ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ